สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่บ้านเจลอตเตอรี่คือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ ได้ยินบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นได้แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นให้มานะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะค่ะมาเบิ่งนำกันนะคะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นได้มาตัวใดนะคะ มาฟังนำกันค่ะ เอาคุณผู้ชมก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะแม่หมูจะพาไปเบิ่งเจลอตเตอรี่ทำกับข้าวอะไรวันนี้นะคะเพิ่นได้หยังกินมาเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชมบ่าวเฒ่ากับเขาไปแล้วนะคะ
บ่ใส่เกลือลูกชิ้นบ่ใส่
ไม่จะทอด
แต่ทอดเอา นะครับต้มยำใส่ตะกุ้งครับเออกระดูกหมูอ่อนกับพ่อพี่น้อง
นี่เด้
ได้ได้
เออ
สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ได้หยังกินแลงมื้อนี้
ต้มยำกระดูกหมูอ่อนกระดูกไอ้ข้อหมูย่างแม่หมูใส่กุ้งสด
อืม
กินน้ำกันกันจังเมี่ยง
ต้มยำกระดูกหมูอ่อนใส่ต้มยำกุ้งเลยพี่น้อง
ต้มยำกุ้งแบบเข้มข้นเด้บ่แม่นบ่แม่นต้มบ้านๆเขาเด้บ้านเฒ่า
เข้มข้น อ่า
ก็จะแบบว่าใส่นมสดจักหน่อย
อ่า ถามก่อนได้ยินบ่อีจากนครพนมมาเมื่อไหร่
ฮะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ท่านผู้ชม
มื้ออื่นมื้ออื่นแน่นอนสิบสี่ป่ะ
รอพรุ่งนี้ อ่า
สิบสาม
นัด
พรุ่งนี้สิบสาม
พรุ่งนี้วันที่สิบสาม
เอาว่ะ
อ่า
ค่ะ มื้อนี้หัวกับวันที่สิบสอง
มื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ค่ะ
โทษโทษถามน้องเขาอีกรอบนึง
ก็ตอนเย็นพอดีเนาะ
อาจจะเป็นยามแลงเด้อแม่หมู
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าตอนตอนเช้าบ่ทันเพราะว่าเจต้องไปนั่งตลาด
เพราะว่าจังซี่
อืม
ตอนเช้ากับพ่ท่านดอกเพราะว่าตอนกลางวันบ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางพี่น้อง
แม่นบ่าวเฒ่าสิบ่มีเวลาเฮาสิบ่ได้เจอกันยามมื้อเช้านะ
อ่า พอกันเวลานี้
ซ้ำนี่ทุกวันค่ะ
อ่า เจอกันเวลานี้ท่านผู้ชม
แม่น
บ่าวเฒ่าจะลงอันนี้ให้ก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากกทม อ่า เอาเดี๋ยวจังมาเบิงให้เจเพื่อนไอ เฮ็ดก่อนพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้ว
แม่นเคี่ยวหมูก่อน
เพราะว่ากุ้งใส่แป๊บเดียวก็สุก
แม่นกุ้งที่หลังค่ะ
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นมาหังจากเบิงเออเวลาเจเพิ่นกุลีกุจอสั่นเพิ่นว่า
เออก็จังสิล่ะปกติของเจ้เข้าบ้านแม่นมีประโยชน์โลด
<laughs> เอาคือได้ใส่เสียไล่เสียไล่ตัวสงกรานต์ตัวนี้
สงกรานต์
รอมองตัวลายสร้างอย่างดีเนาะ
กับกิฟนี่ไหมเป็นเอกลักษณ์อีหลีนะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยเพิ่นทางแซวอยู่กับอัน
อ้าว
เอฟ ซี บางคน
เพิ่นว่าเอฟมาแต่ใส่กิฟนี่เอฟมาแต่ใส่
ใน ติ๊กต็อก
บ่กิฟนี่ไหม
นั่นล่ะ
บ่แม่นน้องชายมาให้บ่
อันลูกสาวมาให้แน่ของเจ้าของแน่
ของกับของเอฟมาเนี่ย
เอฟมาแน่
เบอร์คือท่านสมัยแต่ท่านผู้ชม
แต่หักเนาะ
โอ้ย
อื
<laughs> เอาเจลืม
ม
เออ
ถาม
ฮะ
มือเศร้านี่ พี่น้องเพิ่นไปเลี้ยงปู
โอ้ย
เออ จุดธูปได้ตัวไหน
เลขเลขอันปูจุดธูปนั่นบ่
อ่า
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด เลขจุดธูปมือเศร้าเนี่ย
แม่นลืมบอกสุฟังตัวเบาเท่ากันเบาเท่าบ่ตาม
บ่าวเฒ่าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปแต่เช้าบ่าวเฒ่าเลยว่าถ้าตื่นบ่ทันกะ
จะบ่จะเกรงใจเจ๊ก็เลยบ่ปลุก
กะกะบ่ได้ไปเออเพราะว่าบ่าวเฒ่าพี่น้องเดี๋ยวนี้นอนดึกแล้วก็นอนบ่ค่อยหลับท่านผู้ชม
แมนแมน
แล้วเพิ่นไปเลี้ยงปูไปแต่เช้าบ่าวเฒ่าเลยว่าถ้าไปบ่ทันกะบ่เป็นหยังได้อให้เจ้เพิ่นเพิ่นว่าจะจุดธูปพร้อมด้วยว่าซั่น
แมน ปล่อยแก๊สก่อนในเวลาเว้ากันมันสิไหม้
อืม อ่า
มันหลายสุดแล้ว
อืม
ไฟไหม้หมอ
เลขธูป
แปดหนึ่งเจ็ดเบาเท่า
แปดหนึ่งเจ็ด เอ้าตรงเลขฝันเบาเท่าผมเลย
เอาเจ๊ก็ไปจุดเลยในเด้น
อ่า
แม่หมูได้ทายไปบ่มื้อเช้า
แม่หมูทายไว้อยู่
อืม
เออจังจังจังเบิ่งในอันนั้นของแม่หมู
อืม
อันนี้บ่ได้ทายไว้ในนี่แต่ว่าเขียนไว้อยู่
เอาบ่บ่เป็นอย่างแต่ว่าเจว่าจุดธูปแปด
อืมเขียนไว้อยู่
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดงามงามซัดซัด
อ่าเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ้งผู้ใหญ่ใจดีจากกทมนะครับเนาะเดี๋ยวว่าเราจะเขียนเลขธูปเจให้นำเดี๋ยวจะมาเบิ้งเมนูอ่ะอันนี้หนึ่งยังไง
ค่ะ บ่ได้หนึ่งหยังเอาไว้มันทานี่อ่ะ
โอ้หอมเนาะเจ๊พุ่นน่ะ
ครับผม
แม่หมูจะพาไปเบิ่ง
คาอ่อนตัวแม่หมู
โอ้ยหอมหอมค่ะท่านผู้ชมมากินข้าวแลงนำกัน
อันนี้หมูซื้อคาแหละมันเจอ่อนซ่อนคา
อืมค่าซื้อมาบ่เจ๊หรือว่าค่าเจ้าของ
อ๋อ
เป็นหยังคืออ๋อ ค่ะท่านผู้ชมเจลอตเตอรี่เพิ่นคืออ๋อว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ เจ๊ก็มีหมู หมูกเล่นเบาหยอกหมูกซื่อๆ
นี่ค่ะท่านผู้ชม พุ่นน่ะกุ้งเพิ่นจะ
กุ้งโลนึงนี่มีเท่านี้ล่ะ
ต้มยำกุ้ง โลนึงบ่นี่
จ้ะ แค่แล้วแม่แม่หมู
โอ้ ค่ะ
โลนึง
เอาค่ะผู้ชมไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นได้มา
มื้อนี้บ่ให้กิน ค่ะ
ตัวใดนะคะ
ค่ะ
ตัวเดียวเม็ดเดียวสั่นเพิ่นว่า
ค่ะ แม่หมูเป็นทางอันนั้นอยู่
อ่าค่ะ ตะเวน สวัสดีค่ะ
จ้า
ปู่เสรีมาหรือยังคะ
ยังจ้า
เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลายแล้วค่ะตะวิน
วันที่สิบสี่ตอนเย็น
วันที่สิบสี่ตอนเย็น
จ้า
เอาค่ะผู้ชม
อ่า
ตาวินว่าวันที่สิบสี่ตอนเย็นนะคะเดี๋ยวแม่หมูจะมาตามให้คือเก่านะคะ
อ่าครับ สิบสี่ตอนเย็น
ค่ะ เอา ชม บ่าวเฒ่าเพิ่น
เดี๋ยวเขาดูนะ
เขียนแล้วบ่บ่าวเฒ่า
มันเลื่อนมันเลื่อนคอยยัง
ครับ
บักกะกล้วย พ่อบอกให้มึงหลับหมดแล้วนะ เวลาพ่อปล่อยมึงใส่ไม่
เอานี่ครับท่านผู้ชมที่เพิ่นส่งมาให้นะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมนะครับ เด่นบนเด่นสองครับงวดนี้ครับผม แปดสองห้ารองแปดหกหนึ่งนะครับเด่นล่างเด่นเจ็ดนะครับเจ็ดสี่ เอานี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าเขียนตัวง่ายๆให้คือประมาณทั้งพี่ เอานะครับพี่น้องแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะผู้ใหญ่ใจดีจากกทม นะครับ อ่า งวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพิ่นก็เน้นมาหางเดียวเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนเด่นสองเพิ่นว่านะครับแปดสองห้าให้เน้นชุดนี้เพิ่นว่าให้เน้นชุดแปดสองห้านะครับแปดหกหนึ่งเป็นตัวร่องสองตัวนี้เบ้าเท่าตัดให้ท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ตัดให้มาเด้อครับเด้อ นะครับเพิ่นตัดให้เพิ่นให้มาคือแปดสองห้าตัวเน้น ตัวร่องแปดหกหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวร่อง เด่นล่างเด่นเจ็ดเจ็ดสี่นะครับผู้ใดบ่มักเจ็ดสี่ก็หาตัวมาใส่เจ็ดเลย นะครับอันนี้เบ้าเท่าตัดสองตัวให้ สองห้าแปดสองแปดห้า เลขทูบเจนะครับ แปดหนึ่งเจ็ดนะครับบ่าวเฒ่า บ่ได้ปากกาเดี๋ยวบืนจะเขียนให้พร้อมครับจากนครพนม นะครับท่านผู้ชมเลขทูบเจจุดที่เมื่อเช้าเจเพิ่นไปแก้แก้บนให้ร้าน นะครับผมเอ่อแก้บนไปเลี้ยงปูนะครับไปเลี้ยงปูตา นะครับจุดทูบได้แปดหนึ่งเจ็ดนะครับเอาแคปหน้าจอครับผม
เอาเจเอิ้นมาหยังอีกบาดมาซิม อันนี้บ่
อันนี้ที่ทอดอันนั้นหมูแม่แม่หมูเดี๋ยวใส่ไฟอ่อน
สิทอดหยังอีกบัดนี้
จะทอดไอ้สามชั้นเนี่ยค่ะ
ส้มสามชั้นบ่เจ
ส้มสามชั้นบ่าวเฒ่าเพิ่นเอามาแต่ใส่เจ๊ก็บ่รู้เพิ่นมาเจ๊ทอดให้กินแน่ว่าซั่น
อ๋อมี อ๋อ มี มีอั่นต้มยำกุ้งเนาะแล้วก็ทอดสามชั้น
เมียน
ส้มสามชั้น
ส้ม เจ๊ก็หัวแต่ได้ยิน
ก็หัวก็ได้ยินคือกันล่ะเจ้เอ้า
อ่ะ
มาเบิ่งนำกันค่ะผู้ชมส้มสามชั้นเป็นจั่งใด
ฮะ
<laughs> ส้มสามชั้นเป็นจั่งใด
แมน
เมนูอาหารนำกันนะคะ
เดี๋ยวนี้กำลังสิทอดทอดทอดคู่กันไปแม่แม่หมู
ทอดคู่กันไปนะคะ
เดี๋ยวเจ๊จะเคี่ยวไอ้ เจ๊จะเคี่ยวหมูให้มันนิ่มๆก่อนแล้วก็เจ๊จังจะเอากุ้งใส่แล้วก็สิพอดีเอาเลยจังสินะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราปรุงครบๆกันอันนี้สิทอด
เอิ้นมาเบิ่งอั่นส้มอันสามชั้นนี่บ่
แม่นแม่หมูบ่ทัน้ละเคยเห็น
โอ ย <laughs> ก็อีหลีล่ะเจ้แม่หมูบ่เคยเห็นส้มสามชั้นจักเที่ย
เจ๊กับหัวตะเคยเห็นเด้
หัวก็ได้ยินนี่ล่ะ
บ่าวเฒ่าพากิน
เอาทอดเด้อบัดนี้เจ้
มันสิบ่จวดจ้าดจวดจ้าดบ่
ส้มสามชั้นติ
เออ
อืม มาท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน ส้มสามชั้นว่าซั่น
แต่ว่าเจ๊บ่ใส่ไฟรุนแรงดิ
เอาทอดเบิ่งดูเจ้
มันนั่นละฮ้อนจ้ะเจ๊ไปบ่ได้
ฮ้อนแล้ว
ยัง
โอ้ ไฟกระเด็นแล้วค่ะท่านผู้ชม เอารอเจเพิ่นทอดแล้วก่อนนะคะ
อืม
จังเบิ่งนำกันว่าทอดส้มหมูส้มสามชั้นจะเป็นจั่งใดนะคะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
เสร็จแล้วนะคะ
กุ้ง กุ้งสด
ต้มยำกุ้ง
เดี๋ยวเอากุ้งให้เอฟ
เจเพิ่นเล่โอ้ใส่คาใส่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งกุ้งเน้นๆต้มยำข้นมัน <laughs> เออ
ซี ต้มยำน้ำข้นค่ะบ่าวเฒ่าแต่กับบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเพราะว่าหมวดบ่าวเฒ่าเพิ่นสิบ่กินเผ็ดค่ะแม่อ่อนอ่อนรสจัด
ครับผม รสจัดเยอะมากอยู่ครับท่านผู้ชม
อันนี้ส้ม
โอ้นี่สม
สามชั้น
สมบ่าวเฒ่ามานี่แหม่ทอด
ลองลองสั่งมาพี่น้องนะผม ลองสั่ง นะครับ ส้มเป็นแหนมหมูสามชั้นพี่น้องนะครับ
แต่แซ่บเนาะแม่บ่าวเฒ่าเนาะ
ลองสั่งเอานางเจไม่กินข้าวน้ำกันอันนี้ก็หุงข้าวมามาเนี่ย
อืมบ่าวเฒ่าแล้วหุง <laughs> อันหุงข้าวเป็นเว้นเพิ่น
<laughs> เจแล้วว่า ขันหุงข้าวเจแล้วว่า
เป็นเว้น
ทหารทหารอ่าไทยเบาเถาหุงข้าวเด้อคนว่า
อ่า
เอาย้ำให้ เอฟ ซี นะเจไปจุดธูปมื้อเช้าเนี่ย
บ่าวเฒ่าอีหลี
อ่ะ
แจ่มแจ่มแต่ว่าสาธุบุญบ่ได้บ่ได้ติดบ่ได้ทายแต่ว่ามีแม่หมูล่ะทาย
เอาเจไปไทยใส่เทไอ้โทรศัพท์มา
อุ้ยขอโทษหลายๆ
ว่าเป็นอย่างพี่น้อง
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
แม่น
ปาดหนึ่งเจ็ดอีกก็ตรงกับเลขฝันเบาเถาที่พี่น้อง
ไป ไปหลวงปู่เฮาปู่ตา
เบาเถาเลขฝันเบาเถาเบาเถาตีเจ็ดเก้าหนึ่งกระตัดให้เจ็ดหนึ่งน้ำอยู่ อืม
แปดหนึ่งเจ็ดตรงๆเลย
เลี่ยงอ่าศาลปูตาบ้านเฮาเพราะว่า
ค่ะแม่น
ไปขอหยังก็ได้ดิพี่น้อง
แม่น
อืม
ของลูกสาวกับผ่าน
ผ่าน
ผ่านทุกคนที่อยู่หมู่บ้านผ่าน
อันนี้ของหลานสาวมันบ่เพิ่นสอบกอพ่อผ่าน
อันนี้ของหลาน แม่น
หลานสาวเจกับหลานสาวเบ้าเท่านี่แหละพี่น้อง
อันเดียวกัน
เออเพิ่นไปสอบกอพ่อผ่านแล้วก็สอบตัวทนายผ่าน
จ้ะ
เอาคือว่าจะได้ไปเลี้ยงอีกรอบติ
อีกห้าโตพุ่นไก่
อีกห้าตัว เพราะว่าเพิ่นขอ
ไก่อีกรอบหนึ่งพอดีมาจากคุณเด้
ไอ้เพิ่นขอไปสองรอบกอพ่อผ่านแล้ว
สองรอบ อืม
บาดนี้ตัวทนายรอสัมภาษณ์เพิ่นจะลงกูไปกรุงเทพสัมภาษณ์สัมภาษณ์ผ่านเนี่ยกะเลี้ยงปูอีก
สัมภาษณ์ เลี้ยงอีก
อ่า
เลี้ยงอย่างเดียว
<laughs> อ่านะครับอันได้สมสม
สมดังมุ่งมา่ปรารถนา
สมดังมาปรารถนา
แม่น
เอาท่านผู้ชมมากินข้าวน้ำกัน อันนี้ต้มยำต้มยำกุ้งเจเพิ่นเลยเอาหมูใส่น้ำ
หมูใส่น้ำมันจังนัว
เออเอาหมูใส่น้ำพี่น้อง
ขาดหมูไม่ได้คนจะเหมือนหมูแล้ว
แต่ว่าลืมบริเวณตลาดเอาเอาปลาหมึกมาให้เจ ที่แรกเจเพิ่นมาจากพัดยังก็เจ
ว่าจะผัดกะเพรากุ้งสดให้บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าว่าเบื่อต้มเด้อเจว่าสั่นก็ได้เปลี่ยนเป็นเมนูนี่
<laughs> เออ ก็แรกต้มยำ พี่วินก็ว่าพี่วินก็ว่าเบาเท่าเรากินต้มยำดีกว่าว่าซั่นนั่นนะ
ปกตินี่ ไม่ถ้าปกติสิซื้อเห็ดมาไว้ที่หันบ่าวเฒ่าลืมคิดพ้อ
อ่า
เอานี่บ่มีเห็ดบ่เนี่ย
พี่น้อง
บัว
โอ้นึกว่ามันเห็ดเห็ดหมูเนาะ
เอฟซีเพิ่นว่าเบาเท่าอย่ากินมันหลายเด้อว่าซั่น
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องแคปผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากกทมอีกรอบเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกัน
มาเด้อ
นะครับเพิ่นเด่นให้มาหางเดียวได้อพี่น้องได้อแปดสองห้าเพิ่นบ่ได้ตัดให้ที่พี่น้องเบาเท่าไม่เขียนเขียนตัดให้สองห้าแปดสองแปดห้าเนี่ยเพิ่นให้เด่นมากคือหางเดียวแปดสองห้าตัวรองคือแปดหกหนึ่งล่างเด่นเจ็ดเจ็ดสี่เพิ่นว่าถ้าบ่มักเจ็ดสี่หาตัวมาใส่เจ็ดได้เลย ไปหาสลากกินแบ่งไว้เพิ่นว่าเจ็ดสี่นี่บ่ค่อยดังดอกนะครับเอาหาได้โชคน้ำเพิ่นพี่น้องนะครับแปดสองห้านี่ไปหาสลากกินแบ่งไว้นะครับเผื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือเลขท้ายรางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะเอากินเขาวที่บัตรเนี่ยเจพนังวาอยู่อยากเห็นเจทำเมนู
โอ้
<laughs> เอามืออื่นจากนครพนมจังมารอนะเจนะ
โอ้ ยามมื้อแลงเด้อบ่าวเฒ่ายามเช้าบ่ทันเด้
อ่ะยำแรงพอดีไทยพร้อมกับ
อืม
เมนูอาหารพร้อมละ
ค่ะเพราะว่าเจจะไปแต่ตีห้ามื้อแลงมื้ออื่นเช้านี่
นะครับผม มือนมือนจะกินอย่างน้ำมือนก็ได้
ไปนั่งตลาดโอ๊ยบ่ต้องคิดยากเดี๋ยวเพื่อเห็นอยู่ตลาด
เออ <laughs> เอาขอบคุณครับผมครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ
มา กินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ